สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ 14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับน้องเก้าอีกแล้ว และเราจะไปมีกิจกรรมอะไรกับน้องเก้านั้นต้องติดตามชมนะคะ ตามกันมาเลยค่ะ
ที่น้องบูสีสวยพุ่งเพราะว่ามุ่งเป็นแฟนพี่จะไม่มีจุดกันกลางระหว่างเราไม่มี
สวัสดีค่ะน้องเก้า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้น้องเก้ามาทำอะไรจ๊ะ
วันนี้มาทำกิจกรรมกับ Garnier ค่ะ ชื่อกิจกรรมว่าสวยพุ่งดีนักมาให้รักซะดีๆค่ะ วันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมกับ Garnier กับ Shopee นะคะทำกันแบบว่าไลฟ์ด้วยกันนะคะ ก็วันนี้ก็คือมีการเต้นเกิดขึ้นนะคะ กับพี่เฟรมแล้วก็มีการแสดงเกิดขึ้นด้วย
ต้อนรับวันอะไรครับวันนี้
วันวาเลนไทน์ค่ะ ก็อยากจะส่งความรักไปให้ทุกคนนะคะวันนี้
ได้ข่าวว่ายอด MV คือตอนนี้เกือบจะถึงล้านแล้วถูกไหมพี่เก้า
ใช่ค่ะ ดีใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่ากระแสก็เอ้ยดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็คนไปเล่นนะใน challenge TikTok ด้วยใช่ไหมคะ เล่นกันเยอะมากอะพอเข้าไปแล้วแบบเฮ้ยตกใจมันมีคนเล่นเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
เป็นกระแสแล้วเนาะใน TikTok เนาะสักนิดนึง
ค่ะ เต้นเหรอ
พี่เก้านิดนึงกับเพลงแบบท่อนฮุก
ที่น้องบูสีสวยพุ่งเพราะว่ามุ่งเป็นแฟน ไม่มี กันกลางระหว่างเราไม่มีอะไรกันความรัก ที่น้องให้กับพี่นะจุดนี้ ไม่ต้องเก็บไว้ในใจอีกเลย
น่ารักมากๆเลย เอาล่ะวันนี้จะให้น้องเก้ามาบอกรักแฟนคลับนี่เสียงทุ้มนะคะ แล้วก็จะมีเสียงสูง แล้วก็มีเสียงของน้องเก้าเอง
อ่าโอเคโอเคค่ะ
อยากได้เสียงอะไรก่อน
ก็ต้องอยากได้เสียงตัวเองอะเนาะ อ่ะ
ลองดูซิ
คอกลาง
น้ำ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 เสียงแหลม บอกรักแฟนคลับเป็นเสียงแหลม พอไหวไหม
ได้ค่ะ
ลองดู
Happy Valentine นะคะทุกคน ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ วันวาเลนไทน์ปีนี้นะคะ ก็ขอมอบความรักให้กับทุกคนนะคะ แฟนคลับของเก้านะคะ เป็นที่รักของทุกคนจริงๆนะคะ แบบไม่มีเงื่อนไขเลยค่ะ
โอ้ยพุ่งได้อีก เสียงพุ่งได้อีกโอเควันนี้ขอบคุณน้องเก้ามากเนาะ
ขอบคุณค่ะพี่
ที่น้องบูสีสวยพุ่งเพราะว่ามุ่งเป็นแฟนพี่จะไม่มีจุดกันกลางระหว่างเราไม่มีอะไรบังความรักที่น้องให้กับพี่นะจุดนี้
สวัสดีค่ะน้องเฟรมเจอกันอีกแล
สวัสดีค่ะ เจอ้กันอีกแล้วค่ะ
ว
วันนี้มีไมค์พร้อมนะคะ
วันนี้น้องเฟรมมาทำอะไรคะ
มาไลฟ์ค่ะของ Garnier ค่ะ เซรั่มหน้าพุ่ง
ก่อนอื่นต้องแสดงความยินดีด้วยกับเพลงนะคะ แบบว่าสวยพุ่งมุ่งเป็นแฟนพี่นี่เกือบทะลุล้านไปแล้วตอนนี้ยอดวิว
กราบค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะก็ดีใจดีใจมากๆ
เป็นไงบ้าง
รู้สึกว่าเราเปิดที่ไหนเราก็เจอ เปิด JOOX เราก็เจอ เปิด TikTok เราก็เจอ เปิด YouTube เราก็เจอค่ะ ดีใจมากๆ แล้วก็ขอบคุณทุกกระแสตอบรับค่ะ
วันนี้มาร่วมทำกิจกรรมกับ Garnier กับน้องเก้าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ วันนี้มาทำกิจกรรมกับน้องเก้าก็คือ คือมาไลฟ์ของ Shopee นะคะ แล้วก็มีโปรโมชั่นเยอะมาก อลังเวอร์ จะบอกให้รอติดตามนะคะ แล้วก็ทำการแสดงโชว์ร้องเพลงของเฟรมกับเก้าด้วยค่ะ เพลงสวยพุ่งมุ่งเป็นแฟนพี่ค่ะ
วันนี้ก็เป็นวันที่ 14 กุมภาพันธ์วันอะไรเอ่ย
วันนี้ 14 กุมภาก็วันวาเลนไทน์
มีเกมสนุกๆให้กับน้องเฟรมเล่นละกันนะคะ
หรอเกมอะไรอ่ะ
เกมแบบว่าถามไวๆตอบไวๆ
อ่ะ ได้
ได้ไหมได้ไหม
อ่ะ
อ่ะเรามาลองดูนะ
ลอง
เดี๋ยวพี่จะยิงคำถามรัวๆเลย
อ่ะ
พร้อมไปหนุ่มมาดเข้มหรือหนุ่มตี๋
หนุ่มตีค่ะตีเท่านั้นค่ะ แบบพี่นิชคุณ
คุณชายหรือสายฮา
สายฮาค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ อย่าพึ่งค่ะ หล่อมักนกตลกมักได้ค่ะ
กุหลาบขาวหรือกุหลาบแดง
กุหลาบแดงค่ะ สีแดงแรงตลอด
โรแมนติกดินเนอร์หรือพูลวิลล่าริมทะเล
พูลวิลล่าริมทะเลค่ะ โรแมนติกกว่า
เค้กหรือไอศครีม
ไอศครีมค่ะ อากาศมันร้อน
เซิร์ฟสเก็ตหรือเซิร์ฟบอร์ด
เซิร์ฟบอร์ดก็ได้ค่ะ ตอนนี้กำลังฮิตอยู่ค่ะ
หอมแก้มหรือจุ๊บเหม่ง
จุ๊บเหม่งค่ะ น่ารักกว่า
summer หรือ winter
winter ค่ะ เพราะว่ามันหายากมากเลยค่ะในประเทศไทยค่ะ
น้องหมาหรือน้องแมวเมีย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 ว
หมาค่ะ
อิตาลีหรือเกาหลี
เกาหลีแล้วกันค่ะ ไปใกล้ๆก่อนค่ะ
โอเคงั้นบอกรักเป็นภาษาเกาหลีเลยค่ะ
사랑해요
เอ้ยเก่งมากๆเลย โอเคภารกิจสำเร็จนะคะ
ขอบคุณค่ะ
คนดีอยากได้อะไรพี่พร้อมจะไปทุกอย่างเซ รั่มดูว่าจะเครื่องสำอางบอกมาเลยคนดีพี่พร้อมจะทำให้ทุกอย่างแค่น้องรับรักพี่พร้อมจะทำให้ทุกทาง yeah.
สวัสดีครับน้องมิว
สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาไลฟ์กับทาง Garnier ครับผมก็บอกเลยว่าโหนี่เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยคือมีโอกาสได้ทำงานร่วมกับ Garnier มาหลายครั้งมากๆนะครับแล้วก็ดีใจมากๆที่มีโอกาสได้มาไลฟ์กับ Garnier ในวันวาเลนไทน์แบบนี้ครับ
เห็นว่าวันนี้มันมีการวัดระดับความพุ่งจากการไลฟ์ด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับมีการกดหัวใจให้
มีเคล็ดลับอะไรยังไงเนี่ยแชร์หน่อย
เคล็ดลับครับเรื่องการดูแลตัวเองการดูแลสุขภาพการใส่ใจคนอื่นครับผม
โอเค
การแบบคอยดูแล take care
ได้วันนี้เป็นวันแห่งความรักเนาะน้องมิวเคยเขียนจดหมายหาใครวะ
ถ้าเมื่อก่อนก็น่าจะเคยอยู่นะ
วันนี้เราจะมีให้เขียนจดหมายรักหาแฟนคลับของเราเนาะแต่ว่าเราจะมีแบบว่าทั้งหมด4ซองนะคะเดี๋ยวให้น้องมิวเลือกมา1ซองแล้วดูว่าเราจะเขียนจดหมายแบบไหนไปหาแฟนคลับเรา
จึ๊บ
โอเคเปิดเลยครับน้องมิว
โหยาวอยู่นะเนี่ย
เดี๋ยวพี่จะให้อ่านจดหมายแต่ในนี้มันจะมีคำว่ารักแต่เราจะตัดคำว่ารักออกเราจะใส่คำว่าพุ่งไปแทนได้ไหมได้ไหมได้ไหม
ได้เลยเดี๋ยวจะลองดูครับผมครับผม
ให้ พร้อมนะครับไปครับ
รู้ตัวบ้างไหมครับ ว่าผมอะ แอบพุ่งคุณอยู่นานแล้วใช่แล้วครับคุณเพราะความน่าพุ่งของคุณนะ มันกระแทกเข้ามาที่ใจของผมผมหวั่นไหวทุกครั้งที่มองความสดใสของคุณ โอ้พระเจ้านี่แหละครับที่มันเรียกว่าความพุ่ง ผมกำลังตกหลุมพุ่งคุณเข้าอย่างจังเสียแล้วโอ้ baby I พุ่งชื่อ
โอเค วันนี้ก็คือการบอกรักแฟนคลับของน้องมิวเนาะโอเค
ครับผม
น้องมิวฝากอะไรถึงแฟนๆนิดนึงนะครับ
ครับผมก็อยากจะฝากถึงแฟนๆทุกๆคนนะครับก็เนื่องในโอกาสของวันแห่งความรักก็อยากจะบอกว่ารักทุกคนมากๆเลยนะครับดีใจมากๆที่มีทุกคนเป็นแฟนๆนะครับผมแล้วก็ดีใจที่เราได้มาเจอกันครับผมก็หวังว่าจะอยู่ด้วยกันไปนานๆนะครับก็ฝาก Garnier ด้วยนะครับทุกคน
ก่อนที่พี่จะจากไปนับ1 2 3สวยพุ่งกว่าใคร สวยพุ่ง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 สวยพุ่ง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 สวยพุ่ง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 สวย
ก็ฝากด้วยกันนะคะ ใครยังไม่ได้ดู MV นะคะ สวยพุ่งนะมุ่งเป็นแฟนพี่ก็เข้าไปดูนะคะ ใน Garnier Thailand ใน YouTube นะคะ ฝากติดตามกิจกรรมดีๆนะคะ เดี๋ยว Garnier เขาก็จะมีกิจกรรมเรื่อยๆเนาะ ฝากตัวนี้ด้วยนะคะที่สำคัญนี่ตัวนี้นะคะ Garnier นะคะ Light Complete Booster Serum นะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นเคล็ดลับหน้าสวยของเก้าเองนะคะ ฝากด้วยนะคะทุกคน
ไม่ต้องเก็บไว้ในใจ อีกเลย